ขอบคุณวิเคราะห์บอลจริงจังนะครับ FC ขอบคุณเพจวิเคราะห์บอลจริงจังนะครับดราม่าเรื่องพระสงฆ์ถูกโยงไปกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้แบบงงๆ เพราะอยู่ๆสื่อมวลชนหลายสำนักก็เปิดประวัติเจ้าคุณธงชัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด เพราะอยู่ๆสื่อมวลชนหลายสำนักก็เปิดประวัติเจ้าคุณธงชัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามแบบพร้อมเพรียงกันโดยไม่ได้นัดหมาย จุดเริ่มต้นมาจากเหตุที่พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้วหรือว่าบิ๊กเต่าได้เปิดเผยข้อมูลว่ามีพระชั้นผู้ใหญ่ทำการทุจริตเงินบริจาคมากกว่า 100 ล้านบาท นอกจากนั้นยังมีความเกี่ยวข้องกับสีกาสร้างความเสื่อมเสียให้กับพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุผลบางประการผู้คนก็ตีความกันไปว่าพระรูปนั้นหมายถึงเจ้าคุณธงชัยแต่สุดท้าย พลตำรวจตรีจรูญเกียรติได้ออกมาชี้แจงว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้นไม่ตรงกับความจริงเลย เพราะคนก่อเหตุไม่ใช่พระสงฆ์ในกรุงเทพแต่เป็นพระที่อยู่ต่างจังหวัด สรุปคือเจ้าคุณธงชัยโดนด่าฟรีข่าวมาแรงมากหลายเพจหลายสำนักข่าวใส่กันรัวๆแต่พอความจริงปรากฏเรื่องก็จบไปกันง่ายๆเรื่องก็จบ สรุปคือเจ้าคุณธงชัยโดนด่าฟรีข่าวมาแรงมากหลายเพจหลายสำนักข่าวใส่กันรัวๆแต่พอความจริงปรากฏเรื่องก็จบไปง่ายๆแบบนั้นเลย บางสำนักข่าวที่ออกมานำเสนอแม้จะรู้ตัวว่า บางสำนักข่าวที่ออกมานำเสนอแม้จะรู้ว่าผิดตัวแต่ก็หลบเลี่ยงไปเนียนๆโดยบอกแค่ว่า เราเปิดประวัติเฉยๆไม่ได้บอกว่าพระท่านทำผิดอะไรเสียหน่อย ก็แค่เล่าให้ฟังว่าเป็นใครมายังไงแค่นั้นเอง แต่ก็นะเรารู้อยู่แล้วว่าการนำเสนอข่าวแบบนั้นหมายความว่า ยังไงพวกเขาเพียงแค่ รีบเล่นข่าว กะจะ แต่ก็นะเรารู้อยู่แล้วว่าการนำเสนอข่าวแบบนั้นมันหมายความว่ายังไงพวกเขาเพียงแค่รีบเล่นข่าว กะจะกอบโกย engagement ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ เมื่อพูดถึงเลสเตอร์ซิตี้กับเจ้าคุณธงชัยแห่งวัดไตรมิตรวิทยารามก็ถือว่ามีความเกี่ยวพันกันอยู่ เพราะนี่คือพระสงฆ์ที่ตระกูลศรีวัฒนประภาเจ้าของเลสเตอร์ซิตี้ให้ความ นับถือพระพุทธไตรมิตรมงคลชัยสุโขทัยปฏิมากรซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วัดไตรมิตรตอนนี้ ก็จะสร้างขึ้นและถวายให้วัด โดยวิชัยศรีวัฒนประภา อดีตประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าคุณธงชัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสของวัดมีชื่อเสียงเรื่องการปลุกเสกวัตถุมงคลถ้า search ใน Google จะเห็นประวัติในด้านนี้เยอะมากนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้อินเรื่องวัตถุมงคลใดๆแต่ใครจะเชื่อหรือเคารพนับถือก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนครับ ในมุมมองของสโมสรเลสเตอร์ผมบอกได้เลยว่าพวกเขามีความเชื่อในเรื่องนี้แน่นอน ถ้าใครเคยไปดูบอลที่สนามคิงพาวเวอร์สเตเดียมบริเวณบนสุดของสแตนด์ก่อนจะเป็นหลังคาจะมีผ้ายันต์ติดอยู่รายล้อมไปหมด นับๆดูก็น่าจะเป็นเกิน100แผ่นนะครับ ผ้ายันต์มีหลายรูปแบบมาก แต่ผ้ายันต์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของเลสเตอร์คือผ้ายันต์แพ้ไม่เป็น ที่ถูกปลุกเสกโดยเจ้าคุณธงชัยมีอักขระและตัวเลขต่างๆรายล้อมโลโก้จิ้งจอกของเลสเตอร์ คือดูแปลกตาดีรู้ไหมครับว่ามีกลุ่มผู้คนที่เขาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนผ้ายันต์เหล่านี้กันด้วยมีราคาตั้งแต่หลักพันไปถึงหลักหมื่นเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่เรื่องผ้ายันต์เท่านั้น แต่เลสเตอร์ซิตี้ยังเชิญเจ้าคุณธงชัยไปทำพิธีกรรมที่สนามอยู่บ่อยๆ มีการนำพระไปแขวนให้นักเตะทุกคนมีการพรมน้ำมนต์เป่ากระหม่อมและเคาะศีรษะ3ครั้ง เป็นการเอาฤกษ์เอาชัย ก็เป็นภาพที่แปลกดีเมื่อนักเตะอย่างเจมี่ วาร์ดี้ เวส มอร์แกนถูกพระสงฆ์เป่ากระหม่อมให้สโมสรอื่นๆในพรีเมียร์ลีกไม่มีใครทำแบบนี้แน่นอน ตอนนี้เลสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสำนักข่าว BBC เคยตั้งคำถามพิธีกรรมต่างๆของเจ้าคุณธงชัยรวมถึงผ้ายันต์เหล่านี้มีส่วนให้เลสเตอร์ได้แชมป์หรือไม่ ถึงเจ้าคุณธงชัยตอบกลับไปว่าอาตมาเป็นเพียงพระสงฆ์ที่ทำพิธีให้เกิดความเป็นสิริมงคลต่อสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เท่านั้นนะครับ พระท่านเองก็รู้ดีว่าสุดท้ายฟุตบอลก็ต้องสู้กันด้วยฝีเท้าเรื่องโชคเรื่องดวงมันช่วยอะไรไม่ได้หรอก แต่ถ้ามองในแง่การสร้างกำลังใจพวกผ้ายันต์พวกพิธีกรรมต่างๆอาจจะมีประโยชน์ในแง่ความรู้สึกก็เป็นไปได้ครับ เรื่องเลสเตอร์ครับเรื่องเลสเตอร์กับพระสงฆ์และศาสนานี่เรื่องเลสเตอร์กับพระสงฆ์และศาสนามีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจครับ หลังจบฤดูกาล 2015 ถึง 2016 ที่เลสเตอร์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก มีนักข่าวชื่อโจนาธาน นอร์ครอปได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ เฟอร์เรส ขึ้นมา ในเล่มนั้นจะมีบทหนึ่งที่เล่าว่าเจ้าของสโมสรต่างๆมักจะเอาแนวคิดของตัวเองมาใช้กับสโมสรฟุตบอลที่ตัวเองเป็นเจ้าของอยู่เสมอ อย่างเจ้าของอเมริกันก็จะเอาแนวคิด มันนี่บอลมาใช้ คือบริหารเงินอย่างระมัดระวัง ไม่ทุ่มเทฟุ่มเฟือยโดยไม่จำเป็นนะครับ หรือถ้าเป็นเจ้าของอาหรับจะทุ่มเงินหนักเพื่อทำให้ทีมโด่งดังระดับโลกอย่างเร็วที่สุดนะครับ ส่วนเจ้าของคนไทยแนวทางที่ตระกูลศรีวัฒนประภาสร้างเลสเตอร์นั้น ทางผู้เขียนโจนาธาน นอร์ครอปนิยามว่าใช้บัตนิยามใช้แนวทางบัตฮิม อธิบายคือเลสเตอร์จะใช้พระพุทธศาสนาเข้ามาผสมกับการทำทีมฟุตบอลอยู่เสมอ พระพุทธศาสนาที่นอขอบหมายถึงไม่ใช่เรื่องพิธีกรรมพวกนำพระสงฆ์มาปลุกเสกหรือเรื่องราวของผ้ายันต์ใดๆแบบนั้นนะครับ แต่เป็นเรื่องกรรมครับ ในพระพุทธศาสนามีหลักคิดเรื่องกรรมอธิบายคือการกระทำใดๆ ย่อมมีผลที่ตามมาเสมอ ทำสิ่งดีก็ได้รับผลตอบแทนดี ทำสิ่งชั่วก็ได้รับผลตอบแทน ทำสิ่งดีก็ได้รับผลตอบแทนดี ทำสิ่งชั่วก็ได้รับผลตอบแทนชั่วนะครับ เจ้าของทีมตั้งแต่ยุควิชัยมาจนถึงอัยยวัฒน์เชื่อว่าถ้าหากคุณปฏิบัติตัวกับสตาฟและแฟนบอล แบบเป็นขยะสิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาก็คือขยะเหมือนกันนะครับ ตรงข้ามถ้าคุณทำดีกับเขาใส่ใจกับเขามากแค่ไหนก็จะได้รับสิ่งดีๆคืนมาแน่นอน ดังนั้นปรัชญาของเลสเตอร์ตั้งแต่ยุควิชัยมาเลย ให้ก่อนที่จะคิดรับเพราะเชื่อว่าทำกรรมดีเดี๋ยวบุญกุศลก็จะส่งให้ได้รับสิ่งดีๆตามมานะครับ ทำดีไปก่อน <coughs> ทำดีไปก่อนวันนี้แล้วค่อยรอรับผลกรรมดีตามมาทีหลัง มีเหตุการณ์คลาสสิกอยู่หลายเรื่อง มีเหตุการณ์คลาสสิกอยู่หลายอย่างที่สะท้อนให้เห็นวิธีคิดเรื่องให้ก่อนรับ ของพ่อลูกศรีวัฒนประภา 1 ตั้งแต่สมัยอยู่แชมเปี้ยนชิพ วิชัยและกับอัยยวัฒน์เคยควักเงิน 40,000 ปอนด์ปิดผับเพื่อเลี้ยงพนักงานสโมสรให้กินดื่มอย่างเต็มที่ในปาร์ตี้วันคริสต์มาส ซึ่งถ้าเป็นสโมสรในลีกรองไม่มีเจ้าของที่ไหนจะยอมควักเงินก้อนขนาดนี้กับเรื่องนี้แต่พ่อลูกศรีวัฒนประภาก็แต่พ่อลูกศรีวัฒนประภาก็มองว่าถ้าเราดูแลพนักงานดีๆทุกคนจะได้ตั้งใจทำงานเพื่อองค์กรนะครับ 2 ในช่วงปิดซีซั่นแคสเปอร์ ชไมเคิล นายทวารมือหนึ่งของทีมกำลังพักผ่อนอยู่กับครอบครัวแต่มีงานด่วนต้องมาถ่ายโฆษณาของสโมสรสิ่งที่วิชัยทำคือส่งเฮลิคอปเตอร์ไปรับไปส่งเพื่อให้ชไมเคิลได้รีบกลับไปอยู่กับครอบครัวเร็วที่สุดนะครับ 3 ไมค์ ลาเวล แฟนบอลเลสเตอร์คนหนึ่งเล่าว่าคุณปู่กับคุณย่าของผม พวกเขาซื้อตั๋วปีของเลสเตอร์มา 36 ฤดูกาล ทั้งคู่ไปดูบอลด้วยกันตลอด แต่มาวันหนึ่งคุณย่าของผมเสียชีวิต ทีนี้คุณปู่ก็เลยอยากซื้อตั๋วปีที่นั่งเดิมของคุณย่าเก็บเอาไว้ เพื่อจะได้รู้สึกเหมือนไปดูบอลด้วยกันอีก แล้วไม่รู้ว่าสโมสร รู้ได้อย่างไรพวกเขาซื้อตั๋วปีของคุณย่าให้เราโดยไม่ได้คิดเงินแม้แต่ปอนด์เดียว คือมันไม่ใช่เงินมหาศาลอะไร แต่มันเป็นการกระทำที่น่าประทับใจมากๆนะครับ 4. หลังจากเลสเตอร์เลื่อนชั้นจากแชมเปี้ยนชิพมาสู่พรีเมียร์ลีกในปี 2014 วิชัยปิดร้านอาหารหรูในเวสต์ลอนดอน เสิร์ฟคาเวียร์และไวน์ชั้นดีให้กับนักเตะสตาฟแบบไม่อั้น แถมยังให้เงินพิเศษคนละ 1,000 ปอนด์เอาไปเล่นที่คาสิโนที่อยู่ใกล้ๆร้านอาหารอีกต่างหากนะครับ โรเบิร์ต ฮูธ กองหลังชุดแชมป์เคยให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่เคยเจอสโมสรที่ช่วยเหลือใส่ใจดูแลมากขนาดนี้มาก่อนในชีวิตนะครับ ในมุมมองของคนยุโรปมองว่านี่เป็นเรื่องที่แปลกที่ผู้บริหารจะให้มากขนาดนั้น แต่ตามกุศลบายเรื่องกรรมของพระพุทธศาสนาก็พอจะอธิบายการกระทำของผู้บริหารเลสเตอร์ได้ว่าถ้าคุณหมั่นทำดีให้คนอื่นไว้สร้างความรู้สึกดีๆ ให้เกิดขึ้นเดี๋ยวความดีเหล่านั้นก็จะตอบสนองกลับมาหาคุณเองนะครับ กลับมาปิดท้ายที่เรื่องดราม่าเจ้าของคุณธงชัยที่สุดท้ายไม่ควรมีประเด็นอะไรเลย ก็เลยมาทำให้ชื่อเสีย ทำให้ชื่อของเลสเตอร์กลับมาพูดถึงอีกครั้งตอนเลสเตอร์ตกชั้นไปอยู่แชมเปี้ยนชิพ ต้องมาดูกันว่าพวกเขาจะคัมแบ็กกลับมาได้ในปีเดียวเหมือนคราวก่อนหรือเปล่า แต่หนนี้ไม่มีเอนโซ มาเรสกาแล้ว เส้นทางอาจจะไม่ง่ายเหมือนเดิมก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้พวกเขาชนะครับ ขณะที่เรื่องพระสงฆ์ในประเทศไทยตอนนี้ลากตั้งแต่เรื่องสีกากอล์ฟมาจนสารพัดเหตุการณ์ ผมว่าคนที่ทำผิดก็สมควรโดนเล่นงานแล้ว ถ้าคุณนอนกกผู้หญิงในชุดผ้าเหลืองขนาดนั้น ส่งแชทออดอ้อนฟีลแฟนทั้งๆที่เป็นสมณเพศ ถามว่าจะสมควรจะมาเป็นพระได้ไง นะครับ แล้วยิ่งกว่าเรื่องผู้หญิงคือพระสงฆ์บางรูปที่เห็นวัดเป็นธุรกิจทำเงินขโมยเงินบริจาคต่างๆ เอามาปรนเปรอให้ตัวเองแบบนี้ไม่ใช่แค่สึกแต่ต้องโดนคดีด้วย นะครับ แต่ท่ามกลางข่าวฉาวของวงการพระจนผู้คนเสื่อมศรัทธาและไม่อยากไปวัดอีก ผมก็ยังคงเชื่อว่ามีพระสงฆ์อีกจำนวนมากที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและสร้างประโยชน์ให้สังคมอยู่นะครับ ท่ามกลางพระสงฆ์นับแสนในประเทศยังคงต้องมีพระ ที่ผู้คนสามารถกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจอยู่บ้าง คงไม่ได้เลวร้ายแบบ 100% แน่ๆนะครับ ดังนั้นการจะ ดังนั้นการจะตราหน้าใครว่าเป็นพระชั่วๆต้องระมัดระวังมากจริงๆ เพราะมันเสี่ยงที่จะสร้างมลทินให้ใครสักคนที่ปฏิบัติตัวดีมาตลอดให้โดนด่าฟรีๆนะครับ พระหลายรูปโดนด่าไปแล้วมีมลทินไปแล้ว แม้ความจริงมาเปิดเผยภายหลัง แต่ก็เชื่อได้เลยว่าคงไม่มีใครมากล่าวคำขอโทษย้อนหลัง อย่างแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าคุณเจอพระเลวแบบมีหลักฐานชัดเจนว่าทำผิดแน่ๆ เช่นตอนอยู่วัดโกนผม แต่พอตกดึกออกนอกวัดก็ใส่วิกแล้วไปนอนกกเมีย แบบนี้ล่ะก็สามารถด่าได้เต็มที่เลยครับ เพราะทำแบบนี้น่ะมันเลวชั่วๆอยู่แล้วครับผม เช่นเดียวกับเคสของเจ้าคุณธงชัย ถ้าหากมีหลักฐานชัดเจนว่าเขาทำผิดจนต้องปาราชิกจริง ผมก็จะร่วมด่าด้วยอีกคนอย่างแน่นอนนะครับ เอากินเลย